สวัสดีครับ ผมชื่อนายโกมาศราชเกษรครับ ผมปลูกมะนาวอยู่ ประมาณ 140-150 ต้น
ค่ะตอนนี้คุณลุงทำอะไรอยู่คะกำลังทำอะไรอยู่
เดินดูสวนมะนาวดึงหญ้าดึงอะไรตามโคนต้น
อืม
ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อย มาตรวจแปลงมะนาวมาตรวจดูด้วยกันไหมมะนาว มาดูมะนาวด้วยกัน อ้าวเอามะนาวไปกินรับครับ นี่พวงหนึ่งครับ ไม่ได้แต่งเติมนี่ พวงทั้งพวงเลยนี่ ครับ
คุณลุงทำไมเลือกปลูกมะนาว ทำไมคุณลุงถึงเลือกปลูกมะนาวคะมะนาวที่ปลูกอยู่พันธุ์อะไรคะ
โอ้เขาเรียกพันธุ์สายพันธุ์หมายพันธุ์ หอมแปดริ้วทูนเก้าทูนเก้าแปดริ้ว
ว่าแต่ปีนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ทีนี้ก็64
ถ้าอยากปลูกมะนาวแบบคุณลุงบ้างเนี่ยปลูกยากไหมคะ
ไม่ยากนะไม่ยาก แต่ปลูกผมปลูกมาจะปลูกลงกระถางปลูกลงดินเลย ขุดหลุมโตๆหน่อยแล้ว ลงฝังดินเลยไม่ต้องใช้กระถาง
อืม
แล้วมันก็จะได้ผลผลิตแบบนี้แหละ
คุณลุงปลูกมะนาวอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ก็มีปลูกผักล้มลุกบ้าง พวกถั่วพวกอะไร
ส่วนใหญ่เป็น ผักสวนครัวใช่ไหมคะ
ผักสวนครัว
แล้วปลูกหลายอย่างขนาดนี้คุณลุงทำคนเดียวใช่ไหมคะ
ก็คนเดียว ลูกๆก็ช่วยบ้าง
อืม
ตัดหญ้า
ทุกอย่างเป็นอินทรีย์หมดเลยใช่ไหมคะที่คุณลุงปลูก
ใช่ใช่เป็นวิธีอยู่
อืม แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะที่นอกจากมะนาว
ถั่วก็ฝักดีใช้ได้ถั่วฝักสวยงาม โรคก็ไม่ค่อยจะมี
อืม
แต่ช่วงที่แล้วนี่โรคมันมีพวกใบเหลืองมีมารบกวนอยู่ แต่ช่วงนี้นี่ปลูกใหม่ไม่มีใบเหลืองไม่มี
ผักทุกอย่างใช่ไหมคะคุณลุง
ต้นสวย ใช่ใช่ทุกอย่าง
แล้ว คุณลุงมีเคล็ดลับอะไรทำไมผลผลิตถึงดีแบบเนี้ยคะ
ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรก็ใส่ปุ๋ย ของสิงห์ยิ้มนี่แหละ
อินทรีย์
ปุ๋ยสีสิงห์ยิ้มนี่แหละใส่ไปเลย
อ๋อคุณลุงคะแล้วมะนาวมันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างเหรอคะ
โอ้มันหลายอย่างนะพืชตัวนี้มันใช้ได้หลายอย่าง
หลักๆเช่น
ก็
น้ำ
ทำน้ำมะนาวของผู้ใหญ่ตันเขาพันของผู้ใหญ่ตันก็ทำอยู่เขาขายอยู่แต่นี้เราไม่สามารถที่จะทำได้เพราะเครื่องมือเรามันไม่มี
อืม เราใช้แต่น้ำมะนาวเหรอคะแล้วเปลือกมันเอาไปทำอะไรได้บ้างไหมคะ
เปลือกมันก็จะ ทำพวกปุ๋ยย่อยทีหนึ่ง ใส่หมักตามโคนไม้ใส่ปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยใส่ผสมควบคู่ไปได้
อืม
ในช่วงนี้นะ
ดีจริงๆเลยนะคะเพราะว่านอกจากมะนาวจะมีประโยชน์เยอะแล้วเนี่ยเปลือกของมะนาวก็ยังมีสรรพคุณล้นเหลืออีก
ใช่ใช่
คุณลุงคะหนูขอประโยคให้กับมะนาวอินทรีย์ของสวนคุณลุงหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
คุณลุงจะให้ประโยคว่าไงดีคะ
มะนาวตัวนี้เหรอ มะนาวตัวนี้เช้า ผสมเป็นน้ำร้อนอยู่ก็ได้ประจำเช้าลุงก็กินอยู่ทุกวันเหมือนกัน แม่บ้านก็กินเขากินกันเยอะผสม ใส่น้ำอุ่นๆเช้าละลูกอ่ะถ้าลูกใหญ่ไม่ไหวเปรี้ยวเกินลูกเล็กอะลูกใหญ่ก็ แค่ครึ่งกินเช้าเย็น บาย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 
คุณลุงเคยคิดไหมคะว่าถ้าไม่ได้มาเป็นเกษตรกรเนี่ยคุณลุงจะทำอาชีพอะไรคะ
ก็อยู่บ้านก็ ทำค้าขายคืออันนี้ก็คืออาชีพเสริม
อืม
ค้าขายอยู่
ค่ะ
คุณลุงคะปลาดุกนี่อายุกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณเดือนใกล้2 เดือนแล้ว
อ๋อ
มันเดือนครึ่งกว่า
คิดว่าแก่แล้วค่ะเพราะว่าหนวดยาวมาก
โอ้
หนวดมันยาวมาก
ไม่มีเวลาโกนให้มัน
อ๋อไม่เวลาโกน
ใช่มีเวลาโกน
อืม
โอ้ ลุงมีมุกด้วย
ว่าแต่โกนแล้วยังมีเวลาก็เลยยังไม่ได้จับ
ยอด
อ๋อมันก็เยอะด้วยค่ะ
มันโกนหนวด ใช่ใช่ใช่
หนวดยาวเพราะลุงไม่มีเวลาโกนสุด
ไม่มีครับ
ใช่
ยอด
ลุงไม่มีเวลาโกน